BPA ตัวการร้ายที่อาจจะทำให้คุณแม่มีลูกได้ยากนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เส้นทางสู่การเป็นแม่ใน 90 วันนะ วันนี้เป็นวันที่ 9 ของการเดินทางของเราแล้วนะคะ เชื่อหรือเปล่าคะว่าตัวอุปสรรคในการขัดขวางไม่ให้เรามีลูกเนี่ยมีอยู่รอบตัวเลยนะคะ โดยเฉพาะตัว BPA ค่ะ BPA ย่อมาจาก Bisphenol A นะคะ ซึ่งตัวนี้มันจะอยู่ในพวกขวดน้ำพลาสติกกล่องพลาสติกต่างๆ หรือว่าใบเสร็จรับเงินต่างๆ ที่เราต้องเผชิญอยู่ทุกๆวันนะคะ ตัว BPA นะคะเขาศึกษาพบว่ามันมีสารเคมีนะ ซึ่งทำให้เกิดเป็น endocrine disruption ก็คือทำให้การทำงานฮอร์โมนเพศของผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเนี่ยทำงานผิดปกติไปนะคะ ซึ่งส่งผลให้คุณภาพไข่อาจจะเสื่อมได้ ไข่อาจจะตกผิดปกติได้นะ แล้วยิ่งในปัจจุบันนะเราได้รับ BPA เยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำพลาสติกต่างๆนะคะ หรือกล่องอาหารพลาสติกต่างๆ แล้วทำยังไงเราถึงจะหลีกเลี่ยงการสัมผัส BPA นะ ง่ายๆเลยก็คือให้เปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ คุณแม่ท่านไหนถ้ากินจากขวดน้ำปกตินะคะ แนะนำว่าให้ดื่มน้ำจากขวดอลูมิเนียม หรือแก้วเซรามิกแทนนะคะ ก็จะช่วยลดความเสี่ยงในการสัมผัส BPA ได้ หรือคุณแม่ท่านไหนถ้ายังอุ่นอาหารในกล่องพลาสติกในไมโครเวฟอยู่ให้เปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ เพราะว่าเวลาที่คุณแม่อุ่นอาหารจากกล่องพลาสติกเนี่ยจะทำให้คุณแม่ได้สัมผัส BPA มากขึ้นค่ะ และที่สำคัญเลยถ้าวางขวดน้ำที่เป็นขวดพลาสติกไว้ในรถยนต์นะคะ สัมผัส BPA แน่นอนค่ะ ให้หลีกเลี่ยงพฤติกรรมนี้นะคะยังไงก็ตามเราสามารถที่จะค่อยๆ ปรับพฤติกรรมนะคะ แล้วก็ลดการสัมผัส BPA ได้ค่ะ เมื่อไหร่ที่เราสัมผัส BPA ลดลงนะคะ คุณภาพไข่ของคุณแม่ก็จะดีขึ้นทำให้โอกาสมีลูกก็จะมากขึ้นนั่นเองค่ะ ผ่านพ้นไปแล้วนะคะ ในวันที่ 9 ของการเดินทางสู่เส้นทางของการเป็นแม่นะคะ มาติดตามในวันที่ 10 กันต่ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ